กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของพญาลิงตนหนึ่งในสมัยพุทธกาลครับ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งพญาลิงเห็นพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกกำลังพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่ ด้วยความเลื่อมใสพญาลิงอยากจะถวายอะไรสักอย่าง แต่รอบตัวก็มีแต่ป่า ทันใดนั้นเองพญาลิงก็เหลือบไปเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ห้อยอยู่บนต้นไม้สูง นี่แหละพญาลิงคิดในใจ จึงปีนขึ้นไปเอารังผึ้งมา แล้วนำมาถวายพระพุทธเจ้า แต่ก่อนถวายพญาลิงก็ฉลาดมากครับ กลัวว่าจะมีตัวอ่อนหรือตัวผึ้งติดมาด้วย จะเป็นการเบียดเบียนชีวิต จึงเอาน้ำสะอาดมาราดรังผึ้งจนหมดจด แล้วค่อยนำไปถวายด้วยความเคารพ พระพุทธเจ้าทรงรับรังผึ้งด้วยความเมตตา พญาลิงดีใจมากจนกระโดดโลดเต้น แต่ด้วยความดีใจเกินไป พลาดท่าตกลงมาจากต้นไม้ เหล่าพระสาวกตกใจมาก แต่ด้วยบุญกุศลที่พญาลิงได้ทำไว้ เมื่อสิ้นชีวิตพญาลิงก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่คืออานิสงส์ของการถวายทานด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ก็สามารถนำพาเราไปสู่สุคติได้ครับ